สวัสดีค่ะมื้อนี้ลินลี่ผู้หาคนผู้หายกะ
เออมาเด้อมาเด้อ
มาเกี่ยวเขาคือเก่านะคะจะมื้อนี้จ้างคนใดคนงานมื้อนี้
โอ้
ได้บ่าวที่พาคนมันคนขยันประจำหน้าคือเก่า แล้วลงขี้ตมพุ่นนะ
เด้อเด้อตรงเย็นเย็น
นี่เป็นเขากอคอค่ะ เขากอคอพันธุ์ใหม่หวานหวาน กินซื่อๆกะแสบ มันห่วงเป็นคน ไหนมีคนแค่นี้มัน มีคนกะ โอ้ น้องในมาอยู่พี่เนาะ อันนี้กะน้องใน ปิดเทอมเพิ่นกะมา
ไม่บ้านเจ๊
หาเงินพิเศษซอยแม่มากับแม่
เออมันทำไมสิเฮ็ด
ตัวอย่างที่ดีเนาะเยาวชนที่ดี
ร้อยหกสิบ
ขึ้นมา
ไม่กูทันกันดัง
มื้อนี้อาจจะลงขี้ต้มจักหน่อยนะครับ พี่น้องเอ้ย อดเจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย ซอยกันแหละ ไม่ได้มันมี น้ำมีน้ำ
เดี๋ยวก็ต้องย่างเป็นไม่คิดหลอนก็มี
เอาหนามาเนี่ย
โอ้ย
Action action
เพราะว่ามันขี้ร้อนมันเลยเสือ ร้อนว่าเนี่ยด้านนี้มันเสือเสือโอ้มันทำกันได้เลย โอ้ มันเสือที่เฮ้ย ไม่การมันขี้เยอะมันครับ
เก็บน้ำมันบ่น่ะ เก็บน้ำมันบ่
กระปูกระปู
โอ้
มือหนามือหลังก็ไม่ตาย
ไหลหลายทางเนาะไหลทั้งเงินไหลทั้งกระปู มาหน้าข่อยคุ้มเด้เจ้า
มันมาได้หดป้าข้างนอก บ่มีดอก
ได้แล้วปลาคอได้แล้ว
ปลาคอได้แล้ว
เออ
ไอ้เจ๊กโตแหละ
มีตัวนึง
โอ้ นี่หอดปลาคอ
เออมีแน่นาข่อยสมบูรณ์
ปลาคอไม่ไข่บ่
ปลาคอปลาคอไม่ไข่
ปลาคอไข่
ปลาคอไข่
โอ้ยปลาคอไข่บ่อยากดอก
บาสิพา
โอ้ยมันเลยแซ่บแท้
หาเงินเบิดมือบ่ได้ใส่เด้อพี่น้องให้เมียเบิดกูบาทสู่สตางค์
อยากแต่ปลาคอแม่ ปลาคอไข่บ่กิน
มาตากแดดเมี่ยงเมี่ยงมือใดก็ได้
โอ้ย
เมียก็ย่องแล้ว ได้เงินทุกมือ แม่นบ่
แมนแมนแมน
เมียย่องแล้วเนาะ
โอ้ยย่องมันไม่เท่า มาตัวเมีย
ไม่เต่าก็ย่อ
เออ
มันย่องไม่ได้เมื่อยังไปแรงไปซื้อนมซื้อน้ำให้กิน
เออเคยดีเด่น
เคยบ่ธรรมดา ไปบ่มีมันสมัครเด้อบ่มีผัวน่ะแล้วสิเอาอีกอยู่ บ่มีอะ
บ่ปลาเด้อมีแต่สิหาเติม
ว่าแล้วสิหาปืนอยู่
โอ้โอ้เกือบลบ
เอาเป็นหนามาหาหนามาดูคันว่าอยากได้ตืม
โอ้ยน่ารอคือเพียงนี่
อันหนาวไว้ซะละพง แนวส่งมาแม่น
เดี๋ยวบ่ต้องส่งเด้อ
แม่นว่า
อ่ะ ทำนี่เด้อพี่น้องไอ้เกี่ยวเขากันเขาสิว่า ไอ้ว่าเจะคล้าของหน้า อู้งานเขาสิว่า
ของหน้าใจดี
ค่ะ สำบายดีค่ะมีไหม มาพอกันไหม